ณเดชน์ คลั่งรัก ชมญาญ่า แฟนใครสวยจัง คำตอบที่ได้คลั่งรักหนักกว่าเดิม คบหาดูใจกันมานาน 10 ปี แต่เรื่องของความหวานที่มอบให้แก่กันนั้นไม่เคยแผ่วลงเลยสำหรับคู่รักซุปตาร์ ณเดชน์กับญาญ่า และในทางตรงกันข้าม นับวันก็ยิ่งมีมุมน่ารักๆออกมาให้เห็นบ่อยยิ่งขึ้น ล่าสุด ญาญ่าก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง ยืนชิลอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เมื่อณเดชน์เห็นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์หยอดคำหวานที่คลั่งสุดๆไว้ว่า "สวย แฟนใครงัป" จากนั้นญาญ่าก็รีบเข้ามาตอบคอมเมนต์กลับไปทันทีว่า "แฟนพี่ณเดชน์" งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ต่อกันอย่างรัวๆ เรื่องของความคลั่งรักยืนหนึ่งคงต้องยอมให้คู่นี้อีกแล้วจ้า